ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกและก็แฟนๆช่องที่ติดตาม ช่องของเรานะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปแรกของคลิปที่2นะครับ เป็นคลิปที่2ของ ช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ ก็ให้ท่านสมาชิก ได้เอาไปพิจารณาเหมือนเดิมนะครับแต่ผมขอเตือนนิดนึงครับสูตรนี้ ท่านอย่าลืมนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่สำคัญมากๆนะครับขอให้สมาชิกได้เอาไป นะจับไว้สักชุด2ชุดนะครับให้สมาชิกได้เอาไป นะ เปรียบเทียบกับ ของใครที่เข้ามาดีๆก็เอาไปเปรียบเทียบกันนะครับ สูตรนี้ผมรับรองได้นะครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มา ให้ท่านได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ สูตรนี้ผมทำมาเมื่อที่ออก270ล่าง05นะครับ ก็สูตรก็รู้สึกว่าจะทำลำบากหน่อยนะก็เลยไม่อยากแนะนำสูตรนะครับ ถ้ามันเข้าก็คือเข้ามันไม่เข้าก็คือไม่เข้านะครับก็ขอให้สมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะ ครับ สูตรนี้ไม่โกหกกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับคำเตือนนะครับ สูตรนี้ก็ เป็นการคำนวณเป็นแนวทางเพื่อการบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอให้สมาชิกที่ติดตามช่องสูตรเด่นพารวยวันนี้ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับพูดผิดพูดถูกก็ลิ้นมันแข็งนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ขออภัย ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับสูตรนี้ก็มาแนะนำเหมือนเดิมนะครับก็ขอให้สมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ ย้ำนิดหนึ่งอย่าลืมนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่สำคัญมากนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ลองดูกันเลยนะครับ ก็ผมจะจับให้เป็นแนวทางก็คงจะไม่หลายคงจะไม่มาก ก็ขอให้สมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางเท่านั้นนะ ครับก็ ผมทำมาก็270นะครับ270ล่าง05เราคำนวณออกมาได้เท่าไหร่ได้ ได้ 7 6 5 ด้านนี้ได้ 6 1 1 2 ครับ เลขที่ออกมาครับคือ 56 ครับของเราเข้า 56 นะครับ ตรงๆแต่ด้านนี้นะครับด้านนี้เป็นสูตรที่ 2 ที่จะมารวมกันในสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ 2 ถ้าจะมารวมกันก็มี 5มี 5 มี 0 มี 9 เราต้องดูว่ามี 5 ไหมในสูตรนี้มี 5 ไหมมี 0 มี 9 ไหม ถ้านั้นเราก็ต้องหยิบมานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการแนะนำเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ถ้างวดนี้เข้าหรือว่าผ่านนะ ผ่านก็งวดหน้าเดี๋ยวผมจะทำสูตรให้ดูนะครับวันนี้ก็ดูไปก่อนเป็นแนวทางนะครับ ครับก็อันนี้เอาเข้าเนาะเข้า 6556 เนาะ ใส่ทองมาครับ787ล่าง6556เราคำนวณได้ก็คือ3 2 3 2 1ครับ1ผมเขียนมาข้างล่างเพราะว่าตัวรองไม่ค่อยออกมาจะออกมาก็น้อยครั้ง ก็เลยเอา3กับ2 3กับ2นี่ก็ ด้านนี้ก็ได้7 2 2 3ครับเลขที่ออกมาครับ เลขที่ออกมาคือ272ล่าง18นะครับ ตัวนี้ก็เข้าเหมือนกันนะตัวรองที่ว่านะเข้าแต่ไม่มีคู่นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ272ล่าง186เราทำได้ก็คือ8กับ7ด้านนี้ได้9 4 1 2เลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาคือ579ล่าง14นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ579ล่าง14เราคำนวณได้8กับ7ด้านนี้ได้5 0 1 2เลขที่ออกมานะครับ97245นะครับ ก็ของเราเข้า72 45 45นี่ได้มาจากด้านนี้นะครับก็ ตอนนี้ผม ก็เอาเฉพาะด้านเดียวก่อนนะครับ ก็ให้สมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ972 45เราได้นะ10ด้านนี้ก็ได้6 1 1 2เลขที่ออกมาครับ861ล่าง17นะครับเข้าครับ แล้วก็ต่อมานะครับ861ล่าง7ล่าง17ด้านนี้เราได้7กับ6 7กับ6ด้านนี้เราได้8301เลขที่ออกมานะครับ517ล่าง29นะครับก็ไม่มีผิดสักงวดนะครับ วันนี้ก็517 29นะเราได้3กับ2ด้านนี้เราได้0 5 4 0 5 แล้วก็56เลขที่ออกมา725ล่าง70นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ725ล่าง70เราได้9 5กับ8กับ7เลขที่ออกมานะครับ เลขที่ออกมาคือ261ล่าง69ของเราเข้า69นี่นะครับ69นะ แล้วก็ดูต่อนะครับ ครับก็เข้ามาหลายงวดนะครับ สูตรนี้เป็นพระเอกได้นะครับ น่าจะเป็นพระเอกได้ <laughs> ก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่มีการแนะนำให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ซื้อได้แต่ ลอตเตอรี่นะรัฐบาลไทยเท่านั้น อย่างอื่นผมไม่แนะนำนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่ด้านนี้ก็261ล่าง69นะ ด้านนี้เราทำได้210เลขที่ออกมาครับ750ล่าง23นะครับของเราเข้า0นะครับ05แต่ตัวนี้0เข้าตัวรองนะครับเข้าตัวรอง05นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ705ล่าง23เราทำได้7กับ6ด้านนี้4990เลขที่ออกมาครับ เลขที่ออกมาคือ475ล่าง79ของเราเข้า79ครับ แล้วก็ต่อมาครับ475ล่าง79เราได้4กับ3ด้านนี้เราได้0512เลขที่ออกมาครับ เลขที่ออกมา935ล่าง690เราได้35นะครับถูกนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับงวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมาเมื่อ 4-5 วันผ่านมานี่นะ935 90เราคำนวณออกมาได้21ด้านนี้ก็ได้1 6 7 6 7 8นะครับ เลขที่ออกมาครับ171ล่าง83ครับเราเข้า71นะครับ7117นะครับ ก็ยังไม่ผิดนะครับ83นี่ด้านนี้นะครับด้านนี้เรามีนะ4 4 3เรามาจับใส่ด้านนี้นะครับก็ อันนี้เรายังไม่เอานะยัง ก็ปล่อยไว้ก่อนเอาด้านเดียวก่อนนะครับ ครับก็จะเสียเวลา นะ วันนี้นะครับวันนี้ก็ตัวเลขก็รู้สึกว่าจะตรงกันนะครับ ตัวนี้ ตัวสำคัญ5กับ4แล้วก็3 5 4 3นะ ด้านนี้ถ้าเราจับมานะครับงวดนี้ก็มี2 5 4เลขตัวเดียวกันเลยครับ ทีนี้เราจับ จากก็ 4 กับ 5 ตัวสำคัญ 3 ก็เป็นตัวรองนะครับ ก็มีจับก็ 4 4 4 9 4 1 4 2 แล้วก็ 5 4 5 9 5 1 5 2 นะครับ ก็ถ้า 3 เป็นตัวรองก็ 3 4 3 9 3 1 3 2 นะครับ แต่ผมจับไว้ก็ตัวรองผมไม่ได้จับนะครับ ก็เอาตัวเน้นๆไปเลย <coughs> ท่านสมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก็คิดว่านะ คิดว่าไม่พลาดนะครับ 171 ล่าง 83 นะครับ ก็สูตรก็คือ 7 บวก 4 นะครับ แล้วก็ 7 บวก 8 นะครับ แล้วก็ 3 นับแต้ม 1 นะครับ แล้วก็ 3 บวก 6 ครับ เลขมันรู้สึกว่าจะสูตรมันทำลำบากลำบากนะครับ ก็สมาชิกก็จะงงนะครับ เลขที่ทำได้นะครับคือ 5 กับ 4 ครับ 4 กับ 5 ด้านนี้เราได้ 2 5 4 2 4 5 คือเลขตัวเดียวกันนะครับ ด้านนี้เรามีเลข 2 อยู่แล้วนี่นะ เรามีเลข 2 อยู่แล้วก็คงจะไม่มีปัญหา 5 4 เราจับคู่ออกมานะครับ จับคู่ออกมานะครับ ได้ดังนี้นะครับ ก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ อย่าลืมนะครับ สูตรนี้ก็ห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาด ก็มีตัวเน้นๆอยู่ในวงนะครับ ก็ให้ท่านสมาชิกก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ ก็ผมก็ไม่แนะนำหรือชี้ชัดว่าตัวนั้นจะออกตัวนี้จะออกนะครับ ก็ให้สมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับของเจ้าอื่นนะครับ ถ้าเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะครับ ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สูตรนี้คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอโอกาสหน้าก็มาเจอกันอีกใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดี สวัสดีครับ